วันนี้เราดีใจที่สุดนะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวของบ้านขุนกลางเนี่ยระหว่าง จะโดนรื้อจนถึงกระทั่งที่เราได้รับอนุญาต อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องเราทั้งหมดในกลุ่มท่องเที่ยวเรานะครับ
ในการทำท่องเที่ยวของบ้านขุนกลางเนี่ยเรามีปัญหาก็คือมีระบบกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะไม่อนุญาตให้ทำบ้านพักโฮมสเตย์เขาจะให้รื้อออกหมดเลย <laughs> นะครับรื้อถอนรื้อให้หมดแล้วก็ทำเกษตรได้อย่างเดียว ต้องยอมรับว่าบ้านขุนกลางเนี่ยหนึ่งที่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็คือมีดอยอินทนนท์นักท่องเที่ยวนะหลั่งไหลเข้ามาเยอะอยู่แล้ว ซึ่งท่องเที่ยวเดิมๆที่ทำตั้งแต่ก่อนห้าเก้าซึ่งนานแล้วแหละนานกว่าพรบอุทยานจะออกซะด้วยซ้ำมันก็เลยเป็นเรื่องปกติธุระของที่นี่เลยนะมันควรจะต้องสามารถทำโฮมสเตย์ได้เนาะรายได้เสริมต่างๆเนี่ยเราควรจะได้จนกระทั่งที่พวกเรานะครับในการรวมเป็นกลุ่มแล้วก็เพื่อหาช่องทางนะครับ กฎหมายตัวพรบอุทยานเนี่ยในมาตราสิบแปดที่อุทยานเองก็ต้องทำแผนร่วมกันในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ซึ่งอินทนนท์เนี่ยเราเสนอเป็นแผนแม่บทเลยแผนแม่บทมันมาจากชุมชน มันมาจากหน่วยงานร่วมกันคิดออกแบบพร้อมกันหัวใจคือเรื่องของกติกาในชุมชนที่สอดคล้องกับกฎหมาย ผู้ประกอบการต้องเป็นคนที่อยู่อาศัยตามกฎหมายต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามสิบมิยสี่หนึ่งท่านต้องอยู่อาศัยก่อนหรือห้าเจ็ดอยู่อาศัยก่อนอันที่สองไม่ให้นายทุนเข้ามามีบทบาทหน้าที่อะไรกับในชุมชนเลยอันนี้คือชุมชนต้องเข้มแข็งมากแล้วก็ต้องบริหารจัดการอันนี้ถ้าสองอันนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องอื่นไม่ใช่ปัญหาละแล้วก็อันที่สามพื้นที่ของเราอ่ะพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรามี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำบ้านพัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นพื้นที่สีเขียวอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซอยลงมาอีกเป็นพื้นที่จำกัดน้ำเสียเรื่องขยะบวกไปถึงที่จอดรถอะไรต่างๆเนี้ยซึ่งอันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่คำนึงอย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ว่าทิศทางของเราในการวางแผนของแต่ละหมู่บ้านเป็นไง เราก็เสนอนะครับไปทางผู้ว่าเนาะเอากฎหมายของปกครองเนาะมาไทยมาดูก็ปรากฏว่ามีพรบโรงแรมพรบโรงแรมเนี่ยแปดห้องขึ้นไปเนี่ยต้องเป็นโรงแรมแต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นเนี่ยเป็นที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมก็คือเหมือนลักษณะเหมือนโฮมสเตย์ก็คือไม่เกินแปดห้องรับไม่เกินสามสิบคน ก็เป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนในชุมชนซึ่งมันเข้าข่ายเรื่องนี้เลยคือจริงๆไอ้ตัวกฎหมายตัวเนี้ยมีมานานละต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าพรบเนี่ยพรบอุทยานก็ส่วนว่าเป็นเรื่องด้วยอุทยานพรบว่าด้วยโรงแรมก็ว่าด้วยโรงแรมซึ่งตัวระบบกฎหมายเองเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาก็เห็นชอบแล้วว่าเอ้ยมันควรจะได้นะโดยเป็นการส่งเสริมเพื่อให้พี่น้องราษฎรน่ะได้อาศัยในช่องทางเนี้ยเพื่อเป็นรายได้เสริมซึ่งพอเราตกผลึกอันนี้คุยกันลงตัวแล้วมันก็เลยหาจุดร่วมกันได้ว่าโอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าก็ใช้กฎหมายของของกรมปกครองอ่ะมหาดไทยอ่ะใช้อันนี้แล้วของอุทยานเองก็ใช้ตามมาตราสิบแปด สิบเก้าที่เราเสนอไป ที่ดินที่นี่นะครับต้องขอบคุณทางเทศบาลที่ทำใบทะเบียนประวัติชัดเจนเลย ตอนที่เราไปเสนอแก้ไขปัญหานะครับว่าที่ดินตรงนี้ มีอะไรยืนยันบ้าง คือถ้าพูดถึงตัวตัวกฎหมายของอุทยานเนี่ยเราเรายังไม่มีอะไรยืนยันเป็นเอกสาร ซึ่งตอนนี้เขากำลังทำอสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบสองแต่ซึ่งเราไม่มีเอกสารอะไรเลย แต่ว่าเทศบาลก็ทำใบทะเบียนประวัติประวัติของท่านอยู่ตั้งแต่เมื่อไรทำอะไรตรงไหนยังไงท่านมีกี่เมตรกี่กว้างเท่าไหร่ อันนี้เทศบาลทำก็เอาไปเป็นองค์ประกอบ ซึ่งพอไปสืบทราบตรงนี้ก็จะใช้ปคสิบสี่ของกรมปกครอง ซึ่งท่านนายอำเภอต้องสอบทีละรายว่าท่านอยู่มาเมื่อไหร่แล้วใช้สิทธิ์อะไรมาทำก็ขอใช้สิทธิ์ตรงนี้เอามาทำซึ่งซึ่งตัวนี้ก็ไปคุยกับทางอุทยานอุทยานเขาก็ยอมรับ มันก็เลยทำให้จุดเปลี่ยนตรงนี้ว่าเราเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในในที่ดินที่เราอยู่ตรงนี้ แผนแม่บทเนี่ยก็ต้องเสนอ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเราจะเดินแบบนี้นะเราจะทำตามแผนอย่างนี้ส่งให้อุทยาน เทศบาลปกครองสาธารณสุขอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราทำแผนเสร็จแต่เราไม่ประสานหน่วยงานเขาไม่รู้ไงจะต้องประสานกับทุกหน่วยงานว่าเราจะทำแบบนี้นะขอท่านมาช่วยแนะนำหน่อยเจ้าที่เขาจะมาแนะนำว่าการติดห้องน้ำแก๊สต้องทำยังไงหรือการก่อสร้างต้องทำอะไรเราจะต้องเอางานนี้ไปเสนอให้เขาแล้วเพื่อคณะกรรมการในประชุมเขาจะได้มีมติออกมาเพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ตั้งแต่หนูเห็นแรก ๆ ที่เพิ่งจะเริ่มแบบเริ่มมีจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายก็ช่าง อะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็การก่อสร้าง เงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ ตั้งแต่แบบมีอะไรอย่างงี้ จะได้มีมาตรฐานมากขึ้น เงี้ยค่ะ เพราะแต่ก่อนไม่ใช่แค่มีเงินแล้วก็สร้างได้ แต่ว่ามันต้องอยู่ในกลุ่ม แล้วก็มันต้องร่วมรับรู้ด้วยค่ะว่ากฎหมายมีอะไรบ้าง เงี้ย ถามว่ามีบางอย่างที่มันเหมือนควบคุมเราเกินไปไหมคะ มันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าถามว่าดีไหม ก็ดี ดีค่ะ เพราะเราอยู่ในพื้นที่เนี่ย เราก็ต้องรู้ข้อกฎหมายด้วยค่ะว่าเขาให้ถึงแค่ระดับไหน อะไรเงี้ยค่ะ
มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันทำให้เรารู้ว่าต่อไปจากนี้ไปเราต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเลยที่ว่าเราคิดปุ๊บแล้วเราก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ กลายเป็นว่ามันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถอยกลับมาแล้วไปใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายก็ได้ข้อยุติว่าอนุญาตให้ทำโฮมสเตย์ซึ่งการต่อสู้อันนี้ประมาณหกปีนะครับที่เราทำจนกว่าเราจะได้ในวันนี้ก็เป็นความสำเร็จอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดระหว่างความร่วมมือระหว่าง เจ้าที่ภาครัฐกับชุมชนพี่น้องก็เลยจัดงานอันนี้เพื่อจะขอบคุณเจ้าที่ทุกภาคส่วนเพื่อจะขอบคุณทาง ผู้ประกอบการเองทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือดี
ก็วันนี้ก็ต้องต้องแสดงความยินดีกับ ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับในการได้รับใบจดแจ้งที่พักไม่เป็นโรงแรม ซึ่งออกโดยจังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็ถือว่าเราได้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย
ผู้ประกอบการที่เนี่ยจริงๆมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบ กว่ารายที่เรายื่นโฮมสเตย์ไปนะครับตอนนี้ก็ได้รับอนุญาตมา ยี่สิบแปด รายที่จะรับมอบวันนี้นะครับแต่ที่เหลือก็อยู่ในระหว่างพิจารณา
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามาเยอะขึ้นแล้ว หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นช่วงไฮไปยาวหลาย ๆ เดือนแล้วนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของของพวกเรานะครับ
เราจะเป็นเจ้าภาพที่ดี ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมเยียนในดอยอินทนนท์
ถ้ามีความเข้มแข็งมากพอนะครับ มีการพัฒนาไปในทิศทางที่เดียวกัน เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวของเราจะมีความยั่งยืนนะครับ
พี่น้องที่ได้รับเนี่ยเขามีความภาคภูมิใจว่าเขาถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคืออดีตมันเหมือนแบบเหมือนคนทำผิดอ่ะเขาบอกว่าคุณผิดอ่ะ คือเราเรางมงายอยู่กับความผิดนั้นตลอดเวลาแต่ว่าพอมันได้รับโอกาสตรงนี้มันหมายความว่าเฮ้ย เรากล้าที่จะ เปิดตัวเองโลกกว้างขึ้นคนรุ่นใหม่ที่กลับมาเขาก็มาหาจุดขายบริษัทท่องเที่ยวต่างๆเขาก็กล้าที่จะเข้ามาหาเรานักท่องเที่ยวก็มั่นใจว่าเอ้ยเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะรับรองได้ได้มาตรฐานแล้ว
หลังๆก็เอาแนวคิดใหม่ๆอย่างเช่นการจัดดอกไม้การจัดอะไรธีมอะไรพวกเนี้ยครับผมให้มัน เข้ากับยุคสมัยครับผมครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะอีกยุคหนึ่ง จินตนาการเขาก็จะไปอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเรายุคใหม่เราก็จะเข้าใจว่าเด็กรุ่นใหม่เขาชอบอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ดีขึ้นตรงที่ว่าเราก็ได้ที่กลุ่มลูกค้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เยอะขึ้นครับผมครับ
สาเหตุที่กลับมาเพราะว่ามีพ่อมีแม่เขาวางพื้นฐานไว้ให้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกกลับมาเพราะว่าน่าจะตอบโจทย์เยอะกว่าที่ลงไปทำงานข้างล่างด้วยค่ะก็เลยขึ้นมาทำงานข้างบนเพราะอย่างหนูบอกที่นี่พวกหนูไม่ได้ทำแค่บ้านพักทั้งปีค่ะ ก็คือเราจะมีแค่สามเดือนคือคือตั้งแต่ตุลาพฤศจิธันวามกราสี่เดือนประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นพวกหนูก็ทำการเกษตรยาวเลย
คือเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะมันใช้พรบตัวเดียวกันไงพรบโรงแรมคืออันเดียวกันใช้ทุกที่เลยถ้าสมมติเขาบอกว่าเฮ้ยมันพรบเนี่ยห้ามใช้ในอุทยานนะห้ามใช้ในคอรชห้ามใช้ต่างๆเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะเขาไม่เอาหมดละเขาทิ้งหมดแหละคอรชเขาไม่เอาโรงอุทยานอ่ะแต่ว่ากฎหมายมันเขียนให้ครอบคลุมว่าคุณอยู่ในประเทศไทยคุณก็มีสิทธิ์ในเรื่องของพรบโรงแรมตามนี้จริงๆถ้าคนที่มีโฉนดก็ง่ายเลยทำตามกติกาเดินคนเดียวก็ได้เลยแต่ในตัวบริบทที่เราอยู่ในเขตอุทยานหรือว่าบริบทของคอรชเนี่ยมันขึ้นกับกลไกคณะกรรมการทำงานไง เพราะนั้นเราต้องเสนอทีละขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากกว่าโฉนดก็จริงแต่ว่ามันทำได้มันยิ่งช่วยในการที่จะ save คนข้างนอกเข้ามา save ภายในให้มีความสามัคคีกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะเพียงแต่ว่าเราก็อยากจะให้ลดขั้นตอนในการขออนุญาตให้ง่ายขึ้นให้กระชับมากขึ้น ถ้าพื้นที่อื่นอาจจะเอาไปเป็นโมเดลด้วยเนี่ย ก็ก็น่าจะใช้เป็นโมเดลในการที่ประสานงานกับทุกๆหน่วยงานแล้วหันหน้ามาคุยกันแผนแม่บทในส่วนใหญ่ที่มันได้มาได้มาเพราะว่าทางอุทยานเห็นชอบ ทางชุมชนเห็นชอบทาง หน่วยงานทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นชอบเนาะ มันถึงจะเดินไปด้วยกันได้อะแต่ถ้าสมมติเราไม่ไม่เอาแบบนี้มันต่างคนต่างทำผมว่ามันมันก็ติดอะพอมันติดปุ๊บมันก็ไม่มองหน้ากันพอไม่มองหน้ากันก็ทุกอย่างมันก็ก็ไม่สามารถไปต่อได้ คือจริงๆอ่ะในในตัวบทกฎหมายเองอ่ะมันมีข้อที่ชุมชนเขาขัดแย้งเยอะมากเขาไม่เห็นชอบเยอะมากในขณะเดียวกันเราเราจะไปรอให้แก้กฎหมายแล้วค่อยค่อยทำนะมันเป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริงนะเพราะว่าชุมชนเขาจะกินจะใช้แล้วอ่ะแล้วตัวเองก็รอแก้แล้วรัฐบาลก็เปลี่ยนอยู่นั่นแหละแล้วคณะกรรมการที่แต่งตั้งขึ้นมาแต่ละชุดก็มีการเปลี่ยนอีกมันก็เลยส่งผลว่าคุณภาพชีวิตเมื่อไหร่จะได้แก้ถ้ารอกฎหมายมันก็ไม่จบสักทีแต่พรบโรงแรมอย่างที่ผมบอกมันคนละพรบกับอุทยานอยู่แล้วแต่ซึ่งอันไหนที่เป็นประโยชน์กับชุมชนก็หยิบออกมาใช้แค่เอาส่วนที่ดีมาใช้มันดีกว่าที่แบบเราไม่ส่งเสริมแล้วปล่อยให้มีความขัดแย้งพอความขัดแย้งปุ๊บผมว่ามันไปเรื่อยๆ